วันนี้เราจะพามาดูโคโลคาเซีย เลม่อนไลม์นะคะ ซึ่งคิดว่าหลายๆท่านคงรู้จักกันแล้วนะคะ หรืออาจจะมีครอบครองกันหลายๆบ้านแล้วนะคะ ก็ อันนี้เลี้ยงมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาเมื่อประมาณ น่าจะได้ประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะคะ คือตอนแรกเป็นกระถางเล็ก แล้วก็ การวางก็คือไม่ได้วางจุดนี้นะคะวางอีกจุดหนึ่ง ก็คือเหมือนน้องไม่โตเลย ตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนมาวางแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขา พอเปลี่ยนกระถางให้เขาประมาณสอง ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ เห็นไหลโผล่ออกมานะคะ อันนี้ก็คือ เกือบสามอาทิตย์แล้วนะคะ สองถึงสามอาทิตย์แล้วนะคะ ยังมีหนึ่งไหล เนี่ยค่ะ สอง อันนี้ <laughs> ตอนแรกอันนี้นะคะก่อนแต่ว่า น้องโดนแมลงกัด <laughs> ด้วนไปเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราต้องตัดออกไหม หรือว่าเขาจะงอกตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้บอกหนูหน่อยนะคะ นี่ก็คือรากออกมาเต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนกระถาง ตอนนั้นคิดว่าแบบเลี้ยงเลมอนไม่รอดแน่นอนเลย แต่พอลองเปลี่ยนดูก็คือเขาโตเอาโตเอาแล้วนะคะ ก็ดินปลูกที่เราใช้ ก็ใช้สูตรเดียวกับเมจิกนะคะ Black Magic ก็คือจะมี ดินร่วนแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกถ่าน ถ่านก็คืออาจจะใช้กาบมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าที่สวน จะมีถ่านที่แบบยังเป็นเกล็ดเล็กๆอะค่ะ ที่เขาไม่ใช้อะค่ะ ก็เลยเอามาผสมเพื่อให้ดินโปร่งนะคะ หรือใครจะใช้เป็นกาบมะพร้าว อันนี้คือแล้วแต่สะดวกนะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สำหรับหนูคิดว่าสูตรนี้ <laughs> เหมาะกับพื้นที่ของเรานะคะ แต่ว่าถ้าถ่านหมดหรืออะไรหาไม่ได้เราก็อาจจะต้องใช้เป็นกาบมะพร้าวหรือเป็นอย่างอื่นแทนนะคะ กระถางตัวนี้จะเป็นกระถางตันนะคะ กระถางตันคือไม่ได้เจาะรูข้างล่างนะคะ แต่ว่า จะเจาะเป็นข้างๆ ก็คือว่าถ้าน้ำเหมือนเราลดน้ำเยอะเกินไปเนี่ย ก็คือจะเจาะข้างๆไว้เพื่อไม่ให้แบบ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เพื่อไม่ให้เขา ท่วมนะคะ ก็คืออาจจะเลี้ยงแบบเหมือนกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะคะ แต่ก็คือน้ำแบบชื้นๆตลอดเวลานะคะ อยู่ข้างในหล่อไว้ ก็คือจะไม่แฉะมากนะคะ แล้วก็จะไม่แห้งมากนะคะ เอากลางๆไว้ก่อน พี่น้องก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ซึ่งลักษณะใบทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ คือพื้นใบเขาจะสีเข้มนะคะ แล้วก็คือลายก็จะเป็นลายสีเขียวอ่อนนะคะ กระดูกใบก็เป็นสีเขียวเข้มนะคะ ตอนนี้อันนี้จะเป็นใบใหม่นะคะ ก็เลยออกแบบนวลๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสะดือนะคะ สะดือใบก็จะเป็นออกสีแดงๆนะคะ ก็เนี่ย อันนี้จะเป็นใบเก่า เขาจะชัดมากเลยนะคะ เป็นโคโลคาเซียที่ชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ สวย สวยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนเลี้ยงก็คือต้นโตมาก เขาชื่ออะไรนะ พ่อค้าเฮงเฮงเฮงนะคะ ไปติดตามเขาได้นะคะ จากใน Facebook นะคะ เลี้ยงเลม่อนไลม์ได้สวยมากเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเราเลี้ยงมาประมาณแบบเกือบสี่เดือน เรายังแบบต้นน้อยๆอยู่เลย ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีความรู้อะไรนะคะ คือได้มาได้น้องมาในราคาหลักร้อยต้นๆนะคะ ตอนนั้น ตอนพอได้มาประมาณสักสองอาทิตย์รู้สึกว่าน้องจะเริ่มขึ้นยานนะคะ แต่เลี้ยงไม่ทันนะคะ ลักษณะก้าน ก้านก็คือจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ลายริ้วขาวนะคะ คือก้านเขาสวยนะคะ สวยมาก อันนี้คือแบบเข้มเลยนะคะ ในปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยก็คือมันจะเราจะใช้อาจจะเป็นพวกออสโมโคสนะคะ บ้าง แล้วก็จะเป็นปุ๋ยบัว ปุ๋ยบัวแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักบางครั้งนะคะ ประมาณโรย โรยแบบน้อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน อันนี้เดี๋ยวรอนะคะ อันนี้มีคนจองแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขยายตั้งตั้งแม่นะคะ แบบปลูกเพื่อความสวยงามประดับสวนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเหลือหรือมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือใครสนใจเงี้ยเราก็อาจจะแบ่งขายนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> มีเท่านี้นะคะ ก็น้องจะคล้ายๆมิโดริซาวนะคะ ก็เป็นอีกตัวที่อยากได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าค่อยๆ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จะเลี้ยงเฉพาะตัวที่ชอบ หรือไม่ก็ราคาที่เราเอื้อมถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลม่อนไลม์นะคะ ก็สำหรับมือใหม่แบบหนูก็คือ เป็นตัวที่ ทุกคนน่าจะมีจับจองกันอยู่แล้วนะคะ ปลูกกันอยู่แล้วติดสวนติดบ้านนะคะ สวยน้องสวยมาก ปลูกประดับสวนนะคะ ถ้า ไม่ได้คิดถึงเรื่องการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็ ปลูกประดับสวนไว้สักกระถางหนึ่งนี่ก็คือเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ บริเวณตรงนั้น น้องสวยมาก อันนี้จะเป็นใบเก่านะคะดู สวย แล้วก็คือตอนนั้นจะเป็น เจอปัญหาเรื่องแมลงนะคะ <laughs> ที่กัดหน่อไป เพื่อนก็แนะนำมาให้ใช้สตาร์เกิลจีโรยนะคะ ไอ้ข้างล่างนะคะ ก็ได้ผลนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหาแล้วนะคะ แต่ก็ต้องดูแลรักษากันต่อไปนะคะ เดี๋ยวยังไงมาติดตามต่อไปนะคะ ว่าน้องจะโตได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็หน่อน้องจะแยกได้ตอนไหนนะคะ